ทุกคนมีใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมคะ อันนี้คือแบบอยากรู้จริงๆนะแบบเวลาทาลิปอะปากเรามันจะแบบเป็นร่องปากแห้งอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ฉ่ำอะทุกคนและลิปเป็นคนที่แบบชอบทาลิปมาก มันเหมือนแบบเราทาไม่ติดอะ ไม่แล้วก็แบบเคยโดนแซวว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบทาแค่ข้างในทำไมทาแค่ข้างล่างอะไรเงี้ยแต่คือจริงๆเราทาหมดแล้วแต่ว่ามันไม่ติด แต่ด้วยความที่ฉันชอบหาทำก็คือแบบเห็นคนรีวิวลิปนึงเยอะมากก็เลยแบบว่าลองซื้อมาใช้ดู จะบอกว่ามันดีจริง แล้ววันนี้เราก็จะมาใช้ให้ดูมา ตอนนี้นะคะลิวก็เอาฟิลเตอร์ที่ปากลิปสติกอะไรเงี้ยออกหมดเลย อันนี้ก็จะเป็น ไม่มีฟิลเตอร์ใดๆ มาค่ะเราก็จะใส่ลิปกันให้ดูแบบ real ๆ ตั้งแต่ลิวใช้มาลิปเนี้ยคือถูกใจมาก มันไม่เหมือนลิปทั่วไปอะทุกคน แบบมันดีขึ้นทันตาเห็นอะอันนี้ก็นวดนวดนะทุกคน พอทิ้งไว้สักพักนะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่ามันแบบยิบยิบซ่าๆที่ปาก เฮ้ย อันนี้ก็คือทิ้งไว้สักพักจากเมื่อกี้นะคะ ก็ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะไร เห็นไหมมันชมพูขึ้นจริงๆอะมันชมพูขึ้นเลย แล้วก็เต่งตึงด้วย แล้วก็รู้สึกชุ่มชื้นขึ้นด้วย ก็คือแบบรู้สึกว่ามันไม่แห้งแล้วอะ คือมันไม่เหมือนลิปปกติที่เคลือบความชุ่มชื้นไม่ให้ออก แต่อันนี้เหมือนมันเติมน้ำเข้าไปในปากเราเลยอะเติมน้ำเข้าผิวปากไปแบบ100%ท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่ามันดีมาก ไปลองค่ะ